ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
อยู่หรอก เราว่าไม่ออกตาลุ่นหลวงตาพะนะ
ยังฝากของกัน
600 เอาไปฝากเพิ่น
ไปยังมัน
ว่างจ้าไปยัง
เอาละ
เอาบ่เอายี่ลอกไปพุ่นติบ่เอายี่ลอก
เอาไว้หมุนเก็บมาอยู่นั่น
เอาตั้งแต่หลายเย้าหลายเถอะ
มันซุ่มนี่ย่านกี่ข้าง
เอาพ่อไปกิน
มันบ่เฮ็ดกินดอกมันบ่ได้ออกไปให้ คนผู้ใดก็อยากได้นั่นมันแห้ง
ใช่นะแดงดูปอกขึ้นเละ
เละจังได๋งามปานนั้น ใส่แซ่บบ่อยู่ ปาดเกี่ยวใส่ว่าขึ้นหน่วยนี่ เกี่ยวเฮ็ดเอาบ่
เกี่ยวมันคู่กันบ่เนี่ย
ทำไมมีแต่หมู
หมูกับกุ้ง
บ่ได้น้องใหม่
ถ่ายวิดีโอแล้วใช่ไหม
ไหนกุ้งอ่ะไม่เห็นมีเลย
เอาหมด
ไอ้ทีมันกินกุ้งอ่ะไม่กิน
ไม่เห็นมีกุ้งเลย
มา ใครจะนั่งคนแรก ยายมานั่งนะเที่ยงมานั่ง
พี่โป้แม่งบ่ทันเห็นเหมือน
ใช้ภาพนิ่งหรือเปล่า
มักนั่งกับมัน
เอากล้องน้ำมันได้ปะ
เอากล้วยยาง
กล้องเขาอยู่ใส่เที่ยง
กล้องเขาว่าเอาออกไปหนึ่งกล้องเขาเอาออกไป
เอาบังปะ ฮะ สั่งมุ้งเนี่ยปะ มาเที่ยงนั่งทางไหนเที่ยงอยู่ปะ ได้มา ทีมขยับไปเห็นนะเที่ยงนั่งน้ำอ้อมก็เหมือนไว้จัง
มีกี่อันนะ
ยายเพียงไปวัดสาซีจินแล้ว
เนี่ยว่าได้จน เลย
เห็นแต่ลูกเดียวลูกว่าจังไรจังไร
จำยืนไพ่หรือบุคคลหัวไพ่ทำนิ่ง
อยากวิ่งก็ไปบอกน้อง
มากนี่600มันหนักเปียก
แต่ว่าคือว่าอยู่อันนี้ก็มีเนี่ยก็นครพนมนี่หยัง เห็นไหม
นี่นะ
ก็ปลูก
แมนมาปรุงมา
บอกเปลือก
มาจิ้มไหมจิ้มชิ้นหนึ่ง เฮ้ยของแล้ว
หน้าเมียน ที่เมียนเอาโทรศัพท์มาก่อน
สูบบ่
พี่มิ่ง
จับได้
กด subscribe ให้กิมด้วยนะบ้านเรา แฟนคลับ
นั่งใช้ลานของ
โอ้ยแสบตา
ถุง ก็เลยสามนี่ถุงมันแก่
มา เอาว่าแกงยี่หรอตาก็แบบ
เมื่อ
อันนี้เป็น
นี่แหละจิ๊บป้อมได้เท่านั้นแหละรีบ
พี่ปุ้มได้ซ้ำเนี่ยบ่แบ่งเป็น
ผมมาใส่
ง่ายทอดเอามา
อ่ะมันดีอยู่
มันเป็นยังไงนะ
มันดี
หัวมันอยากรีบๆน้อยๆอยู่
นี่ใส่เอาว่าท่านเหมือนมันรีบ
แต่ว่าดากแต่ว่าแอวไปหาดากใครอยู่
จิ๊บป้อมมันซื้อมาแล้วมั้ง
มีเนื้ออยู่ เอาไปให้ยายท้องปนนะ
กินไหม ไม่ได้กินหยังแต่แกงนี่บอกว่าขั้นบ่นะ
มันย่างบ่สั่น
ลาบปลาดุก
ย่างบ่แม่
นี่หยัง
พี่ปม
อันนี้ตัวไปขัวเอาเองเหรอ
ว่าขั้นไข่เอามันรีบ นี่แหละเช้าฟักนั่นกะทิ
เอ้ยกับตำกับบ่เป็นอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวชวน บางนั่นบ่กินสิ
เอาตำปนแล้วก็แล้ว
เรียนกินตัวเดียวเรียน
กินหยังสละ
นี่รู้สึกตักไปแล้วอีกหน่อยเนี่ย
ปน เอาเราไปปนเอาก็ได้หรอก
เลือกแต่กินข้าวกล้อง
ทำไมปล่อยสิวขึ้นหน้า ฮะ
กินมันเนาะ
มันกินแตไก่แตนั่นนะ
กินละกินแล้ว เรียบบ่
เกี่ยวว่าท่านชิมเหรอ เนี่ยจะชิมไปเกี่ยว
เครื่องก้อนว่าเฮ็ดอย่างนั้นบ่อิ่ม
ก็ว่าอยู่อีกครึ่งหนึ่งหายไปไหนของเกี๊ยวอันที่หนูกิน
นั่นน่ะเนี่ยกินครึ่งนึงเนี่ย กันกินเมื่อก้อนก็ หากินบ่อิ่มก็สิยาก คือบ่หนัง
มาปนเอาต้องยกไปดิเนี่ย
อย่าทำ
เผ็ด
ปน เอากล้องมา
โคตรเบาเลย
เอ้ยระวังตก ปนจี้โป่ม แกงอีลอกใส่ผักหวานแล้วใส่มดแดงใส่เห็ด
ก็สิลวกเอาจังซี่ไปไว้นี่ตัว อันสูแจงก็สิ
มีมะนาว
ของฝากยายคือทุเรียน อธิบายไปด้วย
อธิบาย หันหน้ามา
ไม่ถูกต้องถ่ายรูป
ง่ายหันหน้ามา
แล้วก่อนแจ้ง
<laughs>
สิไปลงใส่ก่ะ
YouTube
YouTube
ให้ในเที่ยงกด
มันได้จักเทียบ่
ได้อยู่นะ
ฮะ
คลิปที่มันจะเป็นแบบเด็กๆเล่นอะ
เหรอ เดี๋ยววันหลังถ่ายส่งไปให้ เอาไหม
ให้ในเที่ยงถ่าย บรรยากาศบ้านๆไปเก็บเห็ดภาพอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กล้องน่าจะดีนะเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ดี
ถ่ายแต่ละช็อตแต่ละช็อตแล้วจะไปสอย
นั่น
เลี้ยงไก่ตีเป็นเหมือนให้อาหารไก่ตีกัน
โอ้ ตึกปูตึกป่าไปคือ
เออลึกกว่า
ไก่ไปยืนอะไรทำตรงนั้น
แต่นั่นเรียนไม่
แซ่บอยู่เด้อนี่ปนที่ปม
มันเรียนไม่เต็มที่อยู่หังบ่เฮ็ดใจย่านหลานตก ก็บ่บัง
มันดีอยู่ที่ปม
อันแม่นก้นยัง นั่นได้เมื่อแท้
ตัวใหญ่ดี
ก็ได้จะมัน ได้มัน
<laughs> ขอแตงหน่อย
หลับจากกัน
นั่นแหละกินผักเยอะๆสิวจะไม่ได้ขึ้นหน้า
ลืมเอากล้องมาถ่ายอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่ต้อง เดี๋ยวเอารูปนิ่งนะแม่
ปออะไรเขามีสิวแล้ว
รูปนิ่งนะแม่ ไม่เป็นไร
เฮ้ย
นั่นเขาโนครับเพราะว่ายากินยา
ทำไม
แอบรู้
เราเอามือ เลยพอกัน มันจึงเหมือนมันป้นหน่อยๆจูกับพ่อ
มันไปขุดเอาอยู่ดินไหมเที่ยง
เนี่ย
ที่หลอก
ก็คนว่ามันอันนั้นมันขึ้นมัน หัวก็ขึ้นเนาะ
อีหลอกจังไหนบ่มันอีโดคือเก่ากลัวไปกับว่า
อีโดดี อีโดดีต้องพาต้มยายเกียมต้มแลน
นี่อ่ะแม่พา หือ
ยายเกียมต้มแลน
แม่กลัวให้ไอ้พัดกินมันก็กินเบิ่งอยู่มันก็บ่เป็นหยัง
นั่นล่ะ
มันจะ
คันนี้มันขึ้นต้มแลนต้องมาต้มอีกไหมอุ่นอีก
ว่าคุณอุ่นไม่นั่นนี่
ต้องต้มโดนๆนี่
มันบ่กินมันว่ามันคันแล้ว
นี่นั่นสิยังมาขั้นเลยน้ำหอมมันบ่นั่นเหลือแต่พัน
นั่นแหละอีโดน่ะกูจะเอานี่อีหลอกนี่
ที่หลอก
อีโลนี่มาเพียงเอามา โอ้บักกี้เอามา ให้ตำ แกงสองเทื่อ
ขั้นเลยเอาเจาะ
นั่งอยู่ ไปเห็นใครเหมือนข้ามันเลยถึง
นี่หมูว่าที่โคกหน้าเฮาหลายด้วยแหละอีหลอก
นั่นแหละมันเก็บเอาอยู่หันละมัน
ไปบัสสุดท้ายไปขุดเอาต้น เอาไปปลูกวะ
เอาเขาลกมามันก็มีหัวพ่อหมูอ่ะ
นี่อยู่ไปลงมาเลย
ของแม่เอาไปฝังมัน
แต่อยู่เฮียนก็กำลัง
จนจัง
ฝังดินใต้มันปิดไว้อยู่บ้านหน้าอยู่
พอต้องไปแกะไปปลูกตรงโพ้นน่ะโพ้นตรงขางเฮี้ยนทุกน่ะ ฝัง
เอามาเด้อกินข้าวได้ยังกิน
มา หลายแนวอยู่
รับไป นี่นั่น
เอาไอ้เที่ยงว่ากินทุเรียนเหมือนกินสามในแล้ว
ตู้เย็น นี่ต่างกันจังมันไปน้ำมันไม่น่าตาย มันบ่เฮ็ดเวียกมันบ่เข้มแข็งคนมันกินข้าวกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก จังได๋คันบ่จ้างไปกินก็ดีบ่ อันนี้มือไปบ่ได้กิน แล้วนี่
มันแล้วแล้วสีมันไม่พี่ซี
แล้วจังได๋
มันจะสูงแต่
นู่นแล้วมันขาดถุงทานกัน กองไว้จ้ะ
ผักหวานอยู่หน้าบ่มีหรอ ผักหวาน
มันแก่แล้วยัง
มา ลาแป้วน้ำแก้วไม่ย้ายกินนี่หมูจิโตกิน
โอ้ มีคน
มาตัวเลี้ยน
ถ่ายวิดีโอด้วยคุณแม่กินข้าว พักแม่เนาะเออไงก็แม่เนาะบาดพวกนี้จังได
บอกนายยังไงครับ เพิ่งกินนู่น
แกง
ต้องเป็นเลี้ยงลูก
เนี่ย
เอากระแจงนี้หรอก
อุดมสมบูรณ์ให้แท้
ผมว่ามันกินนะลม
โคตรพ่อให้ เอ้ยเห็ดหูหรูอยู่นะแม่เบื้องนั่นเบื้องนั่นก็เราจะเป็นวัยรุ่น
กินหักอื ม
เสียงแตกแล้ว
ดูแลหน้าดีๆด้วยโรคสิวมันจะขึ้นหรืออะไรนะ
สิวเต็มหน้าสิวเต็ม
มันกินแล้ว
โอ้
มันกิน
หน้า
ตายมันจะเป็นสาวแล้ว
มัน
ปรับฮอร์โมนแล้ว
สิวขึ้นแล้ว
กินแล้วกินมาตะวัดแล้ว
เยี่ยมใหญ่ว่าแพ้แก้วมากินแล้ว
เอาน้ำเอาขวดมาง่ายไหมเอา ขวดน้ำ นี่ของพวกโตแม่นบ่
นี่ไปกินหน่อย
ที่ น้ำจิ้มหมดเม็ดไหมแซ่บ
แต่ ต้องเอาแม่เปลี่ยนใช้เมืองแสบก็หมดอย่าง
รอกับ
เรื่องเขากับ
ไข่น้อยไข่ปากมาน้ำติดกันมันก็แซ่บ กันคือแม่เป้งแล้วไข่น้อยจังหากยักกับจักกองนั่นมันมาใส่กันมันจังแซ่บมันจังสม มันแม่เป้งไม่อยู่คือผสมกันนี่
ไม่ได้ขวบเจ้าว่าขวบว่าบอหายายไปใช้แกงหรอก
มันยังผสมลูก แต่นั่นแม่ไม่ นี่ละแม่ตั้งแต่แม่กับเบียร์นั่งตั้งแต่นะเขาเจ็บไม่กิน บินบินมากนั่น
ลูกแม่งกับเบียร์
นั่นล่ะ
ลูกมัน
บินตัว เลี้ยงเหลียง
อันนี้ถ่ายวิดีโองามดิคิม ผีเสื้อนั่นเต็มเต็มเต็มนั้นน่ะเอากล้องไปถ่าย
แดงนี่
เห็นไหม
บอกกันนกมันขึ้นบ่มาหาอันนั่น
เอากล้องเนี่ยเดินถือเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายเลยไปตั้งไว้เอาเนี่ย
สองสามเทียนอ่อนมาเที่ยงถึงเลขสองเทียนนี่ล่ะ
ขาตั้ง
อันนกอันนี้มีมาขึ้นห้องอยู่บ้านหลังใดล่ะ
เอานกคุมอยู่ใส่ในเที่ยงคือว่าศิลาด
นี่ล่ะมันกินนั่งกูก็ว่ามันกิน
พ่ออยู่ข้างแกน เออ
เจอแก้วเดียวอ่ะหาไม่เจอ แก้วอยู่ไหนบ้างไม่รู้
เนี่ยกูเลี้ยวหาคนบันมันบดบืน
เอาไปให้ยายครับ
อย่าตกใจจะจำเสียงร้านก็เลยร้านแตกนุ่มจำเสียงร้านก็เลยไปเลยก็
ทำไมไม่เอาแก้วน้ำมา บ้านนั้นใช่ไหม
มันคนมันโทรศัพท์จะสายดังกันวันออกมาวันนู้นนี่วันนี้จะไหม
จำเสียงร้านไม่ได้
โอ้กินอีกกัน
ถ่ายภาพเดียวหน่อยมันชัดไหมถ่ายไปให้แรงหน่อย
คือของกินแบบนี้
นู่นไปถ่ายในสวนนะที่ผีเสื้อกำลังบินมาถ่ายธรรมชาติใส่ไก่ใส่อะไรไปจับแต่ละช็อตไป ให้พ่อนะ ปิดแล้วไปถ่ายเอาไปตั้งกล้องไว้ถ่าย
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอา